เพื่อนๆครับใครได้รับการแจ้งเตือนนะครับ ขึ้นมาในโฆษณาในสตรีมหลายๆคนนะครับหรือทั่วโลกที่มีสิทธิ์ในการสร้างรายได้โฆษณาในสตรีมในคลิปยาวนะครับลงช่องคุณคิดอะไรอยู่และภาพนิ่ง นะครับเขาหรือเราจะได้โบนัสหรือใครได้ตั้งค่าได้รับโบนัสหรือโปรแกรมโบนัสเนี่ยนะครับนั่นเป็นความพึงพอใจของ Facebook นะครับเป็นความพึงพอใจแบบไหนคือเราสร้างตัวตนเราลงคลิปในคลิปยาวเกิดการสะสมเกิดการคนมีคนดูนะครับคนแชร์นะครับไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งอ่านะครับหรือคนดูเรามีคนดูเยอะมียอดวิวที่เยอะเนี่ยเขาจะประมวลผลว่าเราจะให้โบนัสเธอนะนะครับและยกเว้นคลิปเรียว และสตอรี่เขาจะไม่ประมวลผลให้เรามีโบนัสหรือหรือไม่ให้เลยอ่ะเข้าใจนะครับเพื่อนๆแล้วเราจะทำยังไงคือได้รับการแจ้งเตือนแบบนี้นะครับดังรูปที่หนึ่งนั่นก็คือเรากดยินยอมนะครับกดการใช้งานพอกดการใช้งานเสร็จจะเป็นดังรูปที่สอง นั่นก็คือเขาจะประมวลผลเขาจะรอประมวลผลนะครับเริ่มใช้วันที่สามสิบกุมภาหรือหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับ จนถึงวันที่สามสิบมีนาเนี่ยภายในหนึ่งเดือนเขาจะประมวลผลว่าเราทำกิจกรรมอะไรนะครับ ในคลิปยาวและภาพ นะครับภาพนิ่งที่เราลงอะนะครับเขาจะให้โบนัสเราว่าเธอมีการแชร์เท่าไหร่มีคนดูคลิปเราเท่าไหร่นะยกเว้นคลิปเรียวและสตอรี่ให้เข้าใจอย่างนั้นตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งนะครับ ดังรูปพอกดเข้าไปเช็คแล้วนะครับในการสร้างรายได้คำแนะนำเพจหรือคำแนะนำโปรไฟล์ได้รับการแจ้งเตือนแบบนี้คุณ ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในประเทศที่มีสิทธิ์ นะครับประเทศที่ไม่ได้มีสิทธิ์รับโบนัส เลื่อนลงด้านล่างเห็นไหมครับ ประสิทธิภาพโบนัสคุณติดแดงแต่เครื่องมือ อื่นยังเขียวปกติเห็นไหมครับแสดงว่านะครับเป็นกับ ระบบของ Facebook ที่เขาปิด ไว้ก่อนนะครับคือเขาประมวลผลเอาง่ายๆคือตรวจสอบบางสิ่งบางอย่างนี่แหละแต่เครื่องมือยังเขียวปกติบางคนตกใจฉันต้องไปเช็คตรงไหนฉันต้องไปลบตรงไหนเพราะว่า โปรแกรมสมาชิกเนี่ยเราไม่ได้ลงคลิปนะครับเราไปเช็คเลยโฆษณาในสตรีมเรา โฆษณาเข้าไหมนะครับลงคลิปได้ปกติไหมถ้าปกติก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับพอกดเข้าไปดูแล้วข้อมูลเพิ่มเติมด้านบนเห็นไหมครับเพจของคุณถูกจำกัด อ่าเนี่ยในเคสนี้คือเราสามารถแย้งได้ แย้งในที่นี้หมายถึงว่าฉันไม่ได้ทำผิดนะฉันไม่ได้ทำผิดกฎอะไรนะนะครับคือระบบเขา สุ่มไปก่อนทั้งหมดใครที่ประเทศไหนที่มีสิทธิ์ได้รับโบนัสประเทศไหนที่มีสิทธิ์โฆษณาในสตรีมหรือใครเราเนี่ยที่ได้รับโบนัสได้ได้ตั้งค่าโบนัสคือเขาจะนะครับ ตรวจสอบสิทธิ์เราไว้ก่อนให้เรายืนยันสิทธิ์นะครับเราก็ไปติ๊กว่า ฉันแย้งนะฉันไม่ได้ทำผิดอะไร นะครับฉันก็ลงคลิปปกติโฆษณาก็เข้าปกติคือเขาประมวลผลเฉยๆเราก็กดยืนยันตรวจสอบนะครับรอไปสักพักหนึ่งนะนะครับเราไม่ต้องกังวลเราก็ลงคลิปปกติแสดงว่าเราจะได้โบนัสเป็นกับระบบแน่นอนนะครับให้เพื่อนๆเข้าใจอย่างนั้นนะครับมือใหม่ที่ยังไม่ได้ผ่านโฆษณาในสตรีมนะครับอยากได้โบนัสเหมือนเพื่อนๆคนอื่นเขาสิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือความขยันและความอดทนเวลาเป็นสิ่งสำคัญเวลานะครับเพื่อนๆเราอย่าเร่งให้เราใจเย็นๆทำให้มีความสุขถ้าเราเร่งกับเวลาเนี่ยมันยิ่งช้าถ้าเราทำไปเรื่อยๆมันก็ค่อยเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ